ถือว่าเปิดดวงหมวยขึ้นมาก่อน ไปดวงของเราสองคนนั่นแหละ ดูนะ เปิดแฟ้มที่5แฟ้มที่5ผมก็คลิกจอนนาว เปิด เติ้ล แฟ้มที่5จอนนาว อ่ะดูนะ ทั้งสองคนเนี่ยมันอยู่ตรงนี้หมด
ครับตามใช่ครับ
ถูกไหม 316คือมันต้องลงปลายหมด
ครับ
โดยความหมายคือมันต้องลงมาตรงนี้หมดแต่ถ้าพยากรณ์ธรรมดาเนี่ย ฟังดีนะ เราจะไม่คิดว่ามันเป็นยามที่8เพราะว่าพยากรณ์ชะตาชีวิตธรรมดานี่คือชะตาเกิด ทุกคนก็ลงมาตรงนี้หมด3 1 6หมดถ้าเกิดหมายถึงว่าเนี่ย อาตมาเราเนี่ย3ก็ต้อง316ทำไมเรียกว่า316เพราะการเดินมันมีเรียกว่าประธานกิริยากรรมก็ได้
ครับ
หรือ ประธานสั่นสะเทือนและบารมีก็ได้อาจารย์ดูจะใช้คำว่า ประธานสั่นสะเทือนและบารมี ประธานคือ วาสนาเรา3นะ
ครับ
แล้วมันก็มาสั่นสะเทือนสั่นสะเทือนก็คือปฏิกิริยาที่มันเกิดขึ้นหรือสั่นสะเทือนคือมันพยายามจะให้ลงตัว นะหรือเป็นพฤติกรรมอะไรที่เราต้องเรียนรู้ก็ได้ นะสิ่งที่เราต้องเรียนรู้ที่นี่ถ้าให้ดีๆนี่อ่านถ้าอ่านอย่างนี้มันจะงงเรื่องสีสันเห็นไหมถึงต้องบอกว่าเราต้องเป็นกอไก่ เป็นยามกำเนิด พอยามกำเนิดปุ๊บมันก็จะเข้ากับของเราเลย
ครับ
นะเดี๋ยวดูนะ
นี่ ครับเวลาครับแล้วเวลาเราเปิดดวงของคนขึ้นมาปกติเนี่ยเวลาเราตั้งดวงชะตาเนี่ยจำเป็นต้องเปิดกอไก่
ดูสีมัน ไม่จำเป็น
เพราะว่า
เพราะอันนี้เราเรียนวิเคราะห์ตัวเองให้รู้ก่อน พอดูคนอื่นพวกคนอื่นเขามาดูเขาไม่ได้หวังต้องการให้เราดูละเอียดขนาดนั้นเขาต้องการดูว่าตอนนี้เหตุการณ์เขาเป็นยังไง
ก็เลยต้องเป็นจร
ก็เลยกลายเป็นจรหมด
ก็เป็นนาว
ก็เป็นนาวหมดถูกต้อง
แล้วนี้ที่อาจารย์ที่กดมาดูกำเนิดเพื่อจะดูพื้นฐานตัวเรา
นะ ทุกคนคือเราเรียนแล้วเราทายตัวเองให้ได้ก่อน
แล้วเวลาบุคคลที่เข้ามาให้เราพยากรณ์เนี่ย ถ้าเกิดบอกอาจารย์ช่วยตรวจดวงพื้นฐานอะไรถ้า
ถ้าอย่างนี้ดิบอกว่าไล่มาคือสนิทสนมกันมากคือเขาจะมากส่วนมากจะต้องสนิทกันมากๆถึงจะบอกให้ดู
ดูพื้นฐานให้หน่อย
พื้นฐานมันเลยแล้วก็ไล่มาให้หมดเลยแต่ส่วนมากเขามาส่วนมากเขาจะดูตอนปัจจุบันว่ามีเหตุอะไร
ซึ่งสีที่จะเปลี่ยนก็มีแค่ตรงสีของทักษะ
ทักษะไง
ของมหาบทอย่างเดียวที่จะเปลี่ยน
ทุกอย่าง
ในต่างๆ
ทุกอย่างที่ในแผนธาตุอะไรทั้งหมดเปลี่ยนหมดยกเว้นดวงกำเนิดที่ไม่เปลี่ยนแต่ไอ้พวกจรนี่เปลี่ยนหมด เปลี่ยนทำทักษะทักษะมันเดินไป เนี่ยนะทักษะเทวดาดูแลเราเนี่ยจะเป็นยังไงเขาจะดูกันตรงนี้
อันนี้ตอนนี้อาจารย์กดกำเนิดอยู่ใช่ไหม
นี่นะ คนกำเนิดอยู่กอไก่
กำเนิดนี้ นี่คือวันที่เราเกิดมาปุ๊บสี
วันนี้ตอนนี้มันจะเป็นทักษะกำเนิดเลยเราเกิดวันนี้แน่นอนแล้วว่าวาสนาเราเดินแล้ว
ครับ
เนี่ยดาวศุกร์เนี่ย ถูกไหม
ครับ
วันเกิดเราเป็นดาวศุกร์พอดีวาสนาเราเดินแล้ว นี่คือวาสนามันเดินเริ่มเดินเพราะเราแวะแล้วอ่ะ
ครับ
รอดตายแล้วอ่ะนี่วาสนาเดินแล้วมีอาตมาขึ้นมา นี่คือตัววาสนาเดิน
ครับ ครับ
เนี่ยมันก็เดินตามของมันเนี่ยวาสนามันก็เดินเนี่ย3 1 6 4 2 7 5เห็นยัง นี่วาสนาบารมีมันก็กลับข้างกันระหว่างตัวนี้ก็เอาพวกนี้บวกกันเนี่ยถึงต้องไปอ่านมาว่าตัวพระยังนี่มันเกิดจากอะไร
อืมครับ
มันเกิดจากการบวกตัวเลขของพวกนี้ เนี่ยบวกกันเลยเนี่ย แล้วกลายเป็นเกิน7ก็7ลบก็กลายเป็นตัวนี้
ครับ
ทีนี้มันก็ต้องเดินยามย้อน เห็นไหม5 3 1 6 4 2 7ทุกชะตาต้องเป็นอย่างนี้หมดมันเลยกลายเป็น เหมือนกรรมกำหนดหมด กรรมกำหนดว่าคนมีอาตมาเลข3พระริยังจะกลายเป็นเลข5เนี่ยสิ่งที่ต้องเรียนรู้ถึงมันก็ต้องไปดูแล้วมันจะรู้ทีนี้มาดูของหมู ก็คลิกกอไก่ นะพอคลิกกอไก่ปั๊บเนี่ย ดูนะดูดีๆนะมันจะต่างกันตรงไหน อันนี้ก็316เหมือนกันเห็นไหมพระริยังก็ เลข5เหมือนกัน นี่พื้นตายตัว ลองพิสูจน์สมมติเรา
จริงๆก็คือเหมือนกับการผ่าดาวสามครับ
ไม่ใช่ผ่าดาว3นี่ไม่ใช่การผ่าดาว ไม่ใช่นี่คือการเดินอังควิชาเพื่อดูวาสนาบารมีเรา นี่สองแถวเนี้ยวาสนาบารมียังไม่ผ่าดาวเลย
เพราะว่าผมเหมือน
การผ่าดาวนี่ต้องอีกอันหนึ่งต้องอีกทีหนึ่งเดี๋ยวได้เรียนใจเย็นๆ
พอดีผมก็ลองที่ทำไมสามมันต้องเป็นห้าผมก็เลยเอ๊ะผมก็เลยเอา
นี่คือบังคับไว้ไงว่า คนได้เลข3ปุ๊บมันทำไมต้องกลายเป็น5เพราะเหตุผลว่าเอานี่บวกกันดิ นี่บวก 5บวก2ไม่เท่าไหร่
ครับ เจ็ดเจ็ดลบเจ็ด
7 บวกเอง5
บวกห้าเป็น12
12ลบ7เหลือเท่าไหร่ก็นี่ไง5ดีดูของเติ้ลดิ
ห้า ครับผมใช้วิธี
บวกเลยบวกก็ไม่ใช่นี่คือ
อ๋อเราต้องดู
พื้นฐานมันต้องมาอย่างนี้ไงต้องให้รู้ว่าพื้นฐานมายังไงไง2ก็ต้องบวก 7 9บวก
อ๋อครับ เป็นเก้า สิบเป็นห้าเป็นสี่
14บวกนี่
สิบเป็น19
19ลบ7 2หน
เหตุผลเพราะว่า
มันก็เลยเหลือ5มันเกิน7เนี่ย
อ๋อต้องเจ็ดอ๋อมันเจ็ดเจ็ดหนึ่งทีก็ยังเจอเจ็ดอีก
เกิน 7 เพราะฉะนั้นแต่เรามองโดยรวดเร็วปกติเวลาเราทำด้วยการเขียนมือใช่ไหมเราเลข7ก็ตัดออกไปเลย
อ๋อ ครับ
อันนี้เลข7ก็ตัดออก
อ่าหายไป
มันก็เหลือ 5ก็5ไม่ดีเห็นยังนี่คือพื้นฐานว่าแล้วมันต้องกลายเป็นเห็นไหม3ก็ต้องเจอ5
ครับ ครับ
มันเป็นตัวบังคับ กฎเกณฑ์บังคับไว้เลยเอาแล้วหนึ่งเจออะไรสมมติเอาแล้วเลื่อนไปถอยไปวันหนึ่งสมมติ
แล้วที่
เนี่ย สองสองก็ต้องเจอสาม เนี่ยถอยไปอีกวันหนึ่งเนี่ยถอยไปอีกวันหนึ่ง นี่หนึ่งก็ต้องเจอหนึ่ง ทำไมเป็นอย่างนั้นก็ความหมายคือคนที่มีศักดิ์ศรีเป็นพระอาทิตย์เนี่ยคนที่จะคู่ควรกับตัวเอง ภรรยานะหรือสิ่งของที่ตัวเองอยากจะได้มันต้องมีศักดิ์ศรีเท่ากับตัวเองที่ตัวเองพึงปรารถนา ก็มีทิฏฐินี่ไงทิฏฐิแหละ มานะทิฏฐิ นี่มานะทิฏฐิของเกิดคนเกิดวันอาทิตย์ ก็ต้องมีคนที่มีศักดิ์ศรีพอ นี่ไงนี่ดูความหมายเรายังไม่ดูมหาบทนะ
ครับ
นี่ดูแค่ว่ามันเป็นเงื่อนไขของมัน วาสนามันเดินอย่างนี้ นะเพราะนั้นการทายวาสนาตัวนี้โบราณอาจารย์สอนนะยังไม่เปิดเผยเคล็ดลับนะอาจารย์ก็อ่านแค่นี้แหละแล้วก็ขึ้นข้างบนหน่อยหน่อย แล้วเข้ามาข้างบนหน่อยแค่นั้นเองว่าอาตมาวาสนามาเดินอะไรบ้างแค่นี้เอง ก่อนอาจารย์จะเปิดเผยแค่นี้ไม่ยอมบอกเคล็ดลับเลยแล้วจริงๆเคล็ดลับมันต้องเอามาเข้า สอนอีกหน่อยก็เอามาตั้งเสา แต่ตั้งเสาเสร็จปุ๊บตัวนี้มันต้องอ่านในเสานี้ได้ด้วยนี่ไง
อืม
อาจารย์ก็ค่อยๆขยับ ได้เรียนมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเดี๋ยวได้รู้ว่ามันมีวิธีการดูวาสนาตั้งหลายแบบ หลายแบบมากนะนี่นะคือเหตุผลนะไล่ไปอีกถอยหลังไปอีกก็ได้เนี่ยเห็นไหมดาว7ก็ต้องเป็นดาว6มันจะบังคับไว้เลยว่าเป็นอย่างนี้หมดนะดาว6ก็เป็น4นะ ถอยไปอีก ดาว5ก็ต้องเป็น2เนี่ยมันจะไล่มาบังคับตายตัวไปเลยเนี่ย4ก็ต้องเป็น7ทีนี้ก็มา3ก็เป็น5เหมือนเดิม นะนั่นนะ
สามก็ต้องเป็นห้า
ทีนี้เราก็ไล่กลับเดิมไป
แล้วที่ถามอาจารย์ ว่าอาจารย์ดูตรงไหนว่ามันเป็น
นี่ไงเดี๋ยวจะชี้ให้ดูไงที่เราจึงต้องมีทักษะเป็นตัวกำหนดนะ
ฮะ
เป็นตัวกำหนด พอเรากดกอไก่ เห็นไหม ตัวนี้มันบอกไว้เลยว่ามันเป็นสีน้ำตาลทักษะเรารู้เลยนี่คุณเกิดวันศุกร์
ครับ
ศุกร์มาอยู่ตรงนี้
เป็นบริวาร
เป็นบริวารอยู่ตรงนี้นี่คือจุดวาสนาเริ่มต้นที่วันเกิดเรา เพราะมันเป็นจุดตั้งต้น มันต้องเป็นยามแรก
อืม
บริวารการเกิดบริวารตัวนี้เกิดยามแรกปุ๊บมันต้องพุ่งขึ้นข้างบน เห็นไหมมันเลยมีตัวรับต่อเนื่อง อาตมาวาสนาเราสามเป็นอธิบดี เห็นไหมปัญหาที่มันเกิดขึ้นคือมหาหินะ ที่คุณต้องแก้ปัญหาชีวิต
ครับ
นะการเรียนรู้ทุกอย่างนะเรียนรู้เสร็จปุ๊บมหาสิทธิโชคของคุณก็เกิด เกิดปุ๊บมันเป็นยามที่ เรียกว่ายามสุดท้าย ยามที่8แล้ว โดยปกติแต่ยามที่8มันดันกลายเป็นบริวารมารองรับเราคือเราเกิดวันนี้ มันเลยมีสิทธิ์ว่าพาต่อเนื่องขึ้นไป พาต่อเนื่องขึ้นข้างบนนี้ได้ เท่ากับเดินได้อีก3จังหวะ
1 2 3
ก็6ก็4 2
3
ต่อเนื่องเลยว่าสั่นสะเทือนไอ้ประธานอยู่ตรงนี้เลย
ครับ
แล้วก็มาสั่นสะเทือนตัวนี้ แล้วก็ถึงจะมาเป็นบารมีตัวนี้หรือที่เรียกว่าประธานกิริยากรรมก็ได้
ครับ
เห็นยัง
แล้วหลังจากสองอาจารย์ถ่ายไงครับ
ไม่ต่อแล้ว
มีแค่
มันจะมี2เคสแค่นั้นเองเคสที่พอดีเป็นบริวารของเขา ว่ามันช่วยผ่อนคลายเรื่องที่บอกว่าดาวศุกร์ตัวนี้นี่ยามที่8ปุ๊บเนี่ยมันทำแล้วมหาสิทธิโชคแต่โชคของเราได้แล้วมันไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยแต่ไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วมันสานต่อได้ สานต่อได้โดยตัวเรา มีทิฏฐิฉันจะเดินต่อฉันมองอนาคตแล้วฉันจะไปต่อมันก็เลยฝึกฝนตัวเองให้เข้มแข็งขึ้นมาแล้วการเข้มแข็งของเรานี่ไงมหาโภคะทั้งหลายญาติช่วยอุปถัมภ์เราด้วยเป็นมหาโภคะให้เราด้วยมีโอกาสนี่ไงเป็นพันธุให้เราช่วยเราแก้ปัญหาได้ด้วย หรือเราช่วยแก้ปัญหาให้ญาติได้ด้วยมันอ่านศัพท์กันขึ้นมาได้หมด นี่ถ้าเข้าใจตัวนี้แล้วนี่แหละดีแล้วสงสัยเนี่ยดีมากถ้าไม่สงสัยดีผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงพออธิบายอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยของส่วนของหมวยนะดูนะ
นะครับ
มันตัวนี้มันกลายเป็นดาวอุตสาหะ
ไม่ใช่ตัวเขา
เป็นความเพียรของเขาความอุตสาหะเพียรพยายามของเขาต้องหลุดรอดวงจรอุบาทตรงนี้ให้ได้
ครับ
วงจรอุบาทที่ว่าทำแล้วทำไมอนาคตที่มองแล้วมันไม่ สมปรารถนาอย่างที่ตัวเองเคยคาดหมายไว้ ทำมาตั้งแต่เด็กจนรู้เรียนเดียงสาเรียนอะไรก็จบแล้วทำงานแล้วก็ตามแล้วมันก็ไม่ได้ตามเป้าหมายตัวเองเพราะมันกลายเป็นยามที่8เป็นยามที่เขาเรียกว่าขับถ่ายของเสียออกจากร่างกาย นึกดีๆ บริวารอายุเดชศรีมูลอุตสาหะไง ไปอยู่เกือบท้ายสุดใช่ไหมความหมายนี่อันหนึ่งส่วนหนึ่ง
ใช่ ของทักษะ
ของทักษะเห็นไหมต้องประกอบด้วยทักษะ นี่ส่วนหนึ่งนะส่วนที่สองคือมันไม่ได้เกี่ยวเนื่องกับชีวิตเขาเลยตัวเขา
ก็ไม่ใช่
ไม่เกี่ยวเลยมันเนี่ยอัตตะตนุ มรณะอัตมา แล้วก็ อัตตาแล้วก็ขันธ์ด้วยไม่ได้เกี่ยวเลย ไม่ได้เกี่ยวกับตัวตนของตัวเองแต่เป็นเกี่ยวกับเรื่องสภาพอื่นที่มันจะมาเป็นปัจจัยอื่นเรียกว่าปัจจัยอื่น มันเลยต่างกัน จะอุตสาหะเพียรพยายามยังไงก็ตามมันตันไง มันเป็นสิ่งที่ขับถ่ายออก
เดี๋ยวต้องทำความเข้าใจตรงนี้อีก
นี่แหละไปถึงต้องไปฝึกดูแล้วอ่านทำไมเป็นอย่างนี้ เอาญาติพี่น้องทั้งหมดมาดูเลยใครตกตรงนี้แล้วก็ไล่หาคนที่เกิดแบบนี้บ้างมาทายดูเลย แต่ไม่ได้หมายความว่าคนเกิดอุตสาหะแล้ว แบบนี้แล้วไม่สมหวังหรือไม่ใช่ ถ้าตัวนี้ ตรงนี้มันดีด้วย ไอ้ตัวนี้กับดันไม่ดีด้วยพินทุบาทเห็นยัง ถ้าเราหักเวลาด้วยมันก็อันเดิมอันนี้เราไม่ได้หักเวลานะ ถ้าหักเวลาแล้วมันก็ไม่ใช่ดวงแตก เห็นยังไม่ใช่เร็วดวงแตกเสาเล็งรักหรือศุกร์เล็งรัก เห็นยัง นี่ คือใช้เวลาเลยเวลาท้องถิ่นเลยจริงๆเลยเนี่ยถ้าเราหักเวลาด้วยก็ชัดสมมติกรุงเทพนี่แหละแค่กรุงเทพกับนี่ไงผ่านมาแล้วนี่ไงแต่มันก็จะมีปัญหาอยู่ว่า ดาวปัตตนิของเขาดาวศุกร์ มันก็มาเป็นมรณะอยู่ดี มรณะคือ มันมืดมน ถูกไหมและมันไปอยู่คู่ดาวเจ็ดก็ไม่สมหวังอยู่ดีถึงมีคู่อยู่กันแต่ไม่สมหวังเพราะนั้นมรณะคือ ต่างคนต่างอยู่ไกลๆกันหน่อยไปหากินไกลๆแล้วมาอยู่โจกันอย่างนี้โอเค เป็นจังหวะ
อาจารย์ที่ตั้งกรุงเทพได้คือต้องรู้เวลาเกิด
ถูกต้อง
ชัวร์ แล้วทุกครั้งก็ต้องทำในการที่จะ
ควรจะทำถ้าเราดูปุ๊บเนี่ยไม่แน่ใจไงถ้าดูแล้วแน่ใจเราก็ไม่ทำก็ได้ มันคาบเกี่ยวกันระหว่างเอ๊ะถ้ามันคาบเกี่ยวราศีไง คาบเกี่ยวราศีว่ามันจะราศีไหน เอาเวลาท้องถิ่นเลยก็จะช่วยเรา
แต่เราจะมาเปลี่ยนกันต่อเมื่อเราอ่านด้านซ้ายพอแตกแล้วจึงจะมาดูขวา
ถูกต้อง
ว่าจะมีอะไรเสริมหรือเปล่าถึงจะมาตั้งเวลาใหม่นะ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง แบบนี้มันเร็ว อาจารย์ดวงถึงถามว่าแล้วทำไมไม่สอน แผนธาตุก่อน อาจารย์ เราซื้อสอน จักรสีก่อน กว่าจะได้โอ้โหหืดขึ้นคอ พอให้เราซื้อบอกจบแล้วถ่ายแล้วได้แล้วอ้าวดวงสุริยเนตร ตั้งชื่อฉายาให้เลยนะและจากนั้นเป็นไงถึงจะสอนแผนธาตุพอแผนธาตุแค่นั้นมันอ่านง่ายนี่ แต่พื้นอ่านง่ายเพราะอาจารย์สอนเราซื้อสอนมีพื้นฐานแล้วไงทีนี้พื้นฐานผมก็เลยทำมาให้อยู่ฝั่งนี้ที่บอกเลยไง
ให้อ่านไปเลย
ง่ายๆ อ่านเลยสบาย
ไม่ต้องหาแล้วไม่ต้องนั่น
แต่เพียงแต่ต้องเรียนรู้
ครับ
ไว้ว่าไปหาตำราอ่านว่ามันทำไมเป็นอย่างนี้อย่างนี้แค่นั้นเอง คือเราฝึกใช้โปรแกรมแล้วเราไม่ได้ฝึกมานั่งขีดเขียนเหมือนเรียนคนอื่น
งั้นถ้าผมเข้าใจคือว่าไอ้ดวงมหาบทของผมที่ทำไมถึงเป็นเริ่มต้นเนื่องจากว่ามันเป็นบริวาร
ไม่ใช่เริ่มต้นเป็นสองอย่าง
เอาไปของอย่าง
สองอย่างคือยามสุดท้าย
หนึ่งเขาหก อ๋ออย่างสุดท้ายด้วย
ยามสุดท้ายที่เราเจอปัญหาแล้วเนี่ยบอกว่าไปเจอปัญหาแล้วเนี่ยการแก้ไขของเรามันง่ายกว่าของหมวย ของหมวยมันไปตันเลย ไม่มีตัวเองมันรองรับคือแกนนี้ไม่มีรองรับเลยไม่มีดาวศุกร์รองรับ
ถ้ามีหมายความว่าเริ่มต้น
มีดาวศุกร์รองรับเขาก็จะเริ่มต้น ทะลุทะลวงปัญหาของเขาได้ง่ายขึ้น
อันนี้เป็นเคสอย่างหนึ่ง
นี่เคล็ดลับ
ก็คือต้องมีตัวตนของ
โอเค อย่างน้อย
มีตัว
เนี่ย
ต้องมี
ตนของตัวเอง
อยู่ที่ดาวของตัวเอง
ถูกต้อง ถ้าอย่างนี้ตัวตนใครที่จะมาช่วยตัวเอง
หก
บุญเก่าเท่านั้นมหาสิทธิโชคดีสุดมากจะเป็นบุญเก่า
ที่
ลาภะอันนี้พวกนี้บุญเก่านี่คือสังคมครับเพื่อนฝูงครับจะช่วยให้ตัวเองพ้นได้นี่ไงหรือ หัวหน้าครับปิตาหรือพ่อ นี่ไงที่จะมาช่วยบรรเทาไอ้ความที่ตัวเองไม่สมปรารถนาอะไรพวกเนี้ย
ค่ะ
เข้าใจไหมเพราะเราดูดาวศุกร์เลยเนี่ยมันตันตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเราตันนี่ไงบุญกุศลครับเนี่ยมหาสิทธิโชคนี่บุญเก่าเรามันถึงมีมาช่วยเรา ทำให้เราประสบความสำเร็จได้ลาพัง เห็นยังบารมีของเราถึงจะเกิดขึ้นมา นี่ลาภะนี่อีกเห็นไหม
คือต้องดูที่ตัวของเรา
ดูตัวแกนนี่ก่อนว่ามีไหม
ว่าเราเป็นคน ไม่มี
เมื่อไม่มีก็ใครล่ะจะช่วยเราทะลุทะลวงเป้าหมายอนาคตตัวนี้ได้ก็ดูไปเลยไงพ่อก็ได้ ผู้ใหญ่
ก็คือเหมือนกับว่าเปรียบเทียบว่าคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่าเรา
สูงอายุ ถูกต้อง
อายุมากกว่าเราจะช่วยเราได้
ถูกต้องเพื่อนอีก ไม่ละทีนี้การอันนั้นคนใหญ่ละทีนี้ระดับเดียวกันก็เพื่อนไง
อ่ะ
สังคมที่เราอยู่
อันนี้คือ
ถ้าเราเลือกสังคมที่เข้าก็จะช่วยได้
อืม
คือการพาไปถึงเป้าหมายถูกไหม
สาชนะ ถึงที่เราหวัง
อืม
เขาจะมาช่วยเราได้ส่วนนี้แต่ไม่ได้หมายความว่าเขามาทุ่มเทช่วยเราอย่างนั้นเลยไม่ใช่เพียงแต่ว่าสังคมเราจะคิด ดาวศุกร์นี่มันดาว ทะยานอยากสังคมแบบนี้มองสมมติเรามองเห็นสังคมของเติ้ลเนี่ยเฮ้ยสังคมนี่มันดีช่วยกันอย่างนี้นะทีนี้ความคิดความอ่านมันก็จะเริ่มถ้าเราได้พบเขาบ่อยๆมันก็จะสื่อมาให้เราเห็น เป็นแนวทางว่าเราจะทะลุทะลวงตัวเนี้ย อัพขึ้นไปได้ยังไง สังคมแวดล้อมเราสาชะ คนทำงานร่วมกับเราไม่ได้หมายถึงเติ้ลอย่างเดียวเพื่อนที่ร่วมงานทั้งหลายเราเห็นพฤติกรรมอะไรของเขาปุ๊บเขาไปทำนี่ทำไมเขาประสบความสำเร็จแล้วเราเอาตัวนี้มาเป็นตัวบังคับเราให้มีความทะยานอยากพุ่งไปอนาคตความใฝ่ฝันของเราไป แล้วเราก็แก้ปัญหาชีวิตของเราด้วยตัวนี้ นี่เนี่ยถึงจะประสบความสำเร็จ นี่คือการอ่านตัวเองต้องอ่านแล้วให้ได้แล้วแก้ปัญหาตัวนี้ให้ได้ แล้วดาวศุกร์ตัวนี้ถ้าบอกมันคุณต้องทำทาน ต้องรู้จักทำทานไปใส่บาตรไปอะไรไป เนี่ยดาวศุกร์
ตัวไหนคะที่บอก
ดาวศุกร์
ดาวศุกร์
ทานบารมีคืออย่าไปโลภมาก
เพราะมันมาหาสิทธิโชค
และมหาสิทธิโชคด้วยยิ่งทำก็ยิ่งมา นี่คือเหตุผลนะที่เรามองวิเคราะห์ไปว่าทางตันตันแต่ไม่ตันสำหรับใคร
ไม่มีทางตัน
มันอยู่ที่เราเลือกเดิน
แต่ขอกลับไปดูของผม ที่อาจารย์บอกว่ามีสองรอบรอบที่หนึ่งก็คือว่า
รอบหนึ่งคือมันเดินมา316มหาสิทธิโชคของเราเจอปุ๊บมันจะต้องมีปัญหาว่า ไปได้ไม่ได้ตามที่เราคาดหมายไว้หวังไว้
3166เราอยู่ในมหาวิโชค
พังคะแต่มันเป็นพังคะพังคะคือมันต่ำมันถ่ายออกรอบนี้พอถ่ายออกปุ๊บเนี่ยเราก็เห็นมันเสียไปมันไม่ได้ตามเป้า
เราอยู่ในพังคะ
ได้มาส่วนหนึ่งเหลือมามันก็ไม่ได้มาเราส่วนนี้เหลือมาโอ้ยนี่มหาจักรโอ้ถือว่าเยอะอยู่ แต่เสียไปก็ส่วนหนึ่ง ได้ไม่เต็มแต่ก็ยังใหญ่อยู่เพราะเป็นมหาจักร เห็นเลิกมันบอกเลิกมันฟ้ามันบอกว่าไม่เลวแล้วนะแต่มันก็ไม่สมปรารถนาทำไมเรียกว่าไม่สมปรารถนาเพราะเดี๋ยวนี้มันบอกแล้วว่ามันเบียดกันปุ๊บมันต้องบวกหนึ่งก็เป็น6 7มันเบียดลบเล้าตัวเองอยู่ตลอดเวลา
แม้แต่จะอยู่ในตำแหน่งเกษตรก็ตาม
ถูกต้อง เพราะมันเป็นคู่ คู่ลบเล้าจิตอารมณ์ เบียดเราเหมือนโดนลมโกรกมั่งโดนไฟโดนแดดโดนแมลงโดนมอดโดนฟ้าผ่ามั่งว่าโดนเราลบเราเรามันลบเรารบกวนถึงต้องพยากรณ์เรื่องว่าระวังสุขภาพด้วย ถ้าเกิดดาวศุกร์ไปชี้พยายะอีกนี้ก็มีโลกมาเป็นคู่สหายเรา
หกพยายะ
ถ้าสมมุติ
อ๋อเออ
เนื้อไหมมันเจอเข้าไปพยายะ
อ๋อผมนึกว่าถ้าเกิดดาวที่อยู่ในตำแหน่งเกษตรถือว่า โอเค
เฮ้ยไม่มีไหนโอเค 100% มีทั้งบุญทั้งบาป
อืมถ้าอย่างนี้ค่อยพอจะพอเข้าใจเพราะว่าอย่างเช่นเสาคู่มัน7 6 5 4เรียงมาตาม
นี่คือมันมาตรฐานดีแล้วว่ามันแกนนี้มีบุญเก่าละ เป็นแกนมาตรฐานที่มันถูกตำแหน่งของมันละแต่ถูกตำแหน่งมันแต่ดาวอาศัยมาไม่ถูกตำแหน่งก็มี นะมันถึงต้องอ่านคู่
โอเคงั้นอาจารย์
ถ้าอย่างนี้มันอ่านคู่กันมันถูก
นี่รอบที่หนึ่งก็คือมันมาแล้วมันไม่สมหวังเพราะว่าหกอยู่มหาธิโชคก็คงเป็นความคะได้ไม่เท่ากับที่ต้องการ
ใช่ ถูกต้องแต่สังขารปรุงแต่งคือมรณะหรือนิสัย นิสัยที่มันติดตัวมาแต่อดีตชาตินิสัยคืออะไร สิ่งที่เราพึ่งพาได้
พฤติกรรม
นะนิสัยนี่นะ อาศัยพึ่งพาได้ และใช้บ่อยๆจนกลายเป็นนิสัย ว่าวันไหนเดี๋ยวจะโหลดมาให้ว่า ท่านสมเด็จพระสังฆราชพยานสังวรน่ะท่านอันนั้นไว้แล้วผมก็เอาในไอ้นั่นมาด้วยรวบรวมมาในพจนานุกรมอะไรด้วยแล้วมาอ่านดูจะรู้ว่ามันยังไงเหมือนไม่ได้เราขอบวชเนี่ยขอนิสัยไง
ครับ อืม
ขอนิสัยสิ่งที่จะเอาพึ่งพาอาศัย
พึ่งพาอาศัย
พึ่งพิงเป็นอะไรเนี่ยได้เนี่ยโดยความหมายศัพท์มันมีหลายแต่สรุปแล้วเนี่ยสิ่งที่เราใช้บ่อยๆ เขาถึงเรียกนิสัย นิสัยดีก็ใช้สิ่งดีๆ
พฤติกรรมที่ทำบ่อย
มันกลายเป็นนิสัยสั่งสมไปนี่นะนี่คือนิสัยมันติดมาหรือเขาเรียกสังขารปรุงแต่งแล้วมันจะใช้ตัวนี้แหละเป็นตัวปรุงแต่ง
ๆเพราะมันอยู่ในแถว สมองใจกาย
ถูกต้องเนี่ยภาวะการดำรงความสุขความทุกข์ในชีวิตประจำวัน
อ่ะงั้นจะอ่านรอบที่สองยังไงครับอ่าน
ฮะ
จะอ่านรอบที่รอบแรกจบไปแล้วคือไม่เต็มอย่างที่หวัง หกแต่หกดีนี้มันไปมีอยู่ใน
เพราะมันมีตัวเรามารองรับว่าสังขารปรุงแต่งเห็นไหม และมันชอบใช้ เช่นพอเจอดาวศุกร์ปุ๊บรักสวยรักงามละอันดับแรกนะดาวศุกร์นะกิเลสตัณหาละ
อืม
ความทะยานอยากไปข้างหน้าละมันจะใช้ตัวนี้ลบเราละเพราะในนี้บอกว่าเป็น คู่สหาย
หกหก
หกคู่สหายนะเพราะตัวนี้มันลบเราอะ ได้ไปแล้วก็ได้ไป แต่มองอนาคตฉันจะเอาต่อ
อย่างนี้มันเหมือนคนโลภ
ถูกต้องแต่เราจะพูดอย่างนั้นไม่ได้ต้องพูดด้วยตัวเองถูก
ถูกไหม
จะพูดอย่างนี้มันก็เสีย บอกเขาโลภไม่ได้ ก็มันอยากได้อะแต่อยากได้มากกว่าคนอื่นน่ะ แต่ตัวเจ้าตัวรู้แต่เราบอกมึงก็ไม่ดี แต่ถ้าสนิทกันมากๆก็โอเคก็ว่าไปหน่อยเฮ้ยมึงอย่าโลภมากสิเงี้ยเดี๋ยวก็หมาย นี่ไง ถึงต้องเผาเรื่องนี้ลงให้ได้ เพราะ มันเป็นคู่ลบเล้าจิตอารมณ์เราแล้วเราทำยังไงตามมันก็ไม่ได้สมปรารถนาสมอยาก
ก็เหมือนกับว่าเราหวังเยอะแต่ได้กลับมาไม่เท่าที่หวัง
แล้วมันก็อยากต่อ
เป็นอย่างนี้ตลอดเวลา
มันก็อย่างนี้ตลอดเพราะนั้นถึงบอกว่าให้ลดลงมาทำไมบอกว่าลดลงมาเพราะเวลาเราเขาเรียกว่า ลองเขียนดูสิที่เขาเรียกว่าไม่มีเสาเบิ้ล
ไม่มีแต่เพื่อนเขามีแต่เขาที่แบบ
คือบวกหนึ่งเข้าไปเนี่ย6ก็ไปอยู่ข้างบน6เจอ7ถูกไหม
อันนี้ไม่อันนี้
นึกภาพตามนึกภาพตามนึกภาพตามเลยนะเนี่ย5มันก็ต้องขึ้นมาอยู่คู่นี้กลายเป็น5คู่6
วิธีการทำคือให้บวกหนึ่งเข้าไปทุก
บวกหนึ่งอาจารย์นี่เคล็ดลับอาจารย์สอนที่หลังสมัยก่อนถึงอ่านยากชะมัดยากเดี๋ยวนี้อ่านง่ายมาก
บวกไปเพื่ออะไรครับ
บวกหนึ่งไปเลยบวกหนึ่งเพื่อดูว่าไอ้พฤติกรรมที่มันลบเล้าเราความอยากโลภ นี่นะมันลบเล้าเราเนี่ย มันจะเกิดผลยังไง บวกหนึ่งเข้าไปเขาเรียกจูจีก็ได้ถ้าเป็นระบบอื่นก็เรียกชิ่งไงชิ่งไปเจออะไรเนี่ย
อ๋อ
นี่คือเหตุผลว่ามันอยู่กับที่ไม่ได้ คนเรานั่งชิดกันมากๆมันจะอึดอัด เนี่ยมันลบเล้าลบกวนกัน
เข้าใจครับ
มันก็เลยต้องขยายพุ่งออกไป กิ่งไม้ ขึ้นมาชิดกันนี่ตอนนี้ผมปลูกถั่วงอกผมได้ดูทดลองเรียนเกษตรมาพอดีเอ้ยมันผอมสูงไปเลย ชิงดีชิงเด่นเพื่อแย่ง
แต่
อากาศอาหารแสงแดดกันเห็นนะมันก็เลยผอมชรุด ต้น ถั่วงอกที่ซื้อมากินอ้วนอ้วนป้อมป้อม ไอ้ที่เราใส่ถ้วยแก้วใส่อะไรเพื่อทดลองเนี่ยนะมันผอมที่จน
เพราะมันพื้นที่มันน้อยอะไรเงี้ยมันเบียด
พื้นที่น้อยแต่มันชิดกันชิดกันจนที่ว่าขึ้นมาก็ทะแยงแย่งกันไปเพราะของเขาเพาะได้หน่อยเขาก็ขายแล้วไอ้เราต้องการดูการเจริญเติบโตถึงได้รู้ว่าผอม ผอมบางล่างนี่ไงก็ถึงว่าให้เราสุขภาพด้วยนะส่วนหนึ่งก็ถูกเลยถูกกับวิถีธรรมชาติ นะเพราะฉะนั้นเมื่อมันทำเป็นอย่างนี้ปุ๊บบวกหนึ่งมันก็6ก็เจอ7
6 7
นะเพราะนั้นเราก็มองที่มันเล็งกันเลยก็ได้ นะ6ก็ต้องเจอ7 5ก็ต้องมาเจอ6 4ก็ต้องมาเจอ5นี่ไงเนี่ยความหมายนะทีนี้เราเอาดูแค่ข้างบนว่าเมื่อ6ไปเจอ7ปุ๊บและไอ้6ตัวเดิมมันที่อยู่ตรงนี้อะไรจะมาเจอมันก็5มาเจอ6 5มาเจอ6ก็คือธรรมะ และศักดิ์ศรีมันก็ศรีทักษะก็บอกว่าเป็นดาวมนตรีที่พึ่งที่อาศัยกัน บุญเก่าอ่ะประธานของบุญคืออะไรล่ะแล้วก็บอกมาเฮ้ยอ้าวนี่ไงธงชัยสังคมครับ เอามีบุญเก่านี่เราพูดได้เลย
แถวหน้าเรียกว่าเป็นบุญกรรมเก่า
ถูกต้อง
แถวเสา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 
นี่คือยีนของเราพันธุกรรมของเรา
เราจะมา
ก็ได้และนี่คือสภาพแวดล้อมที่มาชนเราก็ได้
ที่อาจารย์จับบวกหนึ่งทำไมถึงไม่ใช้วันยิงอย่างที่เป็นเสาอากาศเลย
ไอ้ยิงอยู่แล้ว
อ๋อนี่มีวิธีการยิงอีก
วันที่ต้องตั้งอันนี้มันวิธีการอ่านอีกแบบหนึ่งแล้วนี่ที่พูดเนี่ย
อ๋ออีกแบบนึง
คือตั้งเสาเนี่ยมันต้องใช้วันเกิดเนี่ยถึงบอกให้ไปคลิกดู คลิกให้จบเร็วๆแล้วมันจะหายสงสัย
ครับ ปกติจะรู้จากวันเกิดมายิงด้านหลัง
ไอ้นี่มันคือตั้งเสาสำเร็จรูปไปแล้ว
แต่ไม่รู้ว่าไอ้
มันพ้น ขั้นตอนนี้แล้วเราไม่พูดแล้ว
เอาบุกหิน
การอ่านนี่คือเนี่ยถึงต้องไปเปิดดูมันซึ่งเรียนมาหมูยังไม่ได้เรียนมานี่ถึงต้องอ่านมากกว่าเขาด้วยมันตั้งมายังไงเสาตัวนี้ มีอยู่นั่นแล้วให้มี7 บทนั่นแหละลุยไปเดินเปิดไปลุยไปเกิดไปลุยไปอ่านไป
อ่านอย่างเดียวแต่ยังไม่จบ
มัน จะเร็วมากนะมันจะเร็วมากนะคือดูไปก่อนไม่ต้องอ่านละเอียดมากไปดูว่ามันมาอย่างนี้มาอย่างนี้ เปิดดูไปแบบนั้นไปก่อนเหมือนดูหนังอะดูไปก่อนดูมันมายังไง ในนั้นจะเห็นเลยคลิกไปเลยคลิกมันทุกติ๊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 กแค่นั้นเองแล้วอ่านทีหลังฟังไปแล้วเดี๋ยวไปอ่านประกอบอย่างนี้เร็วแต่ถ้าบอกว่าตั้งใจอ่านไปทีละหน้าทีละอย่างนี้อ่านไม่จบอ่ะ ที่ให้ไป เรียนจบแล้วยังอ่านไม่จบ พอปีหน้าเจอกันถามจบยังไม่จบ
อืม
เพราะมันจะขี้เกียจอ่านมันเหมือนเสมือนว่ารู้แล้ว
ต้องอ่านคร่าว
อ่านคร่าวๆไปก่อนเลยว่ามันมาอย่างนี้อ่านไปเลยมาอย่างนี้ตั้งอย่างนี้คลิกมาอย่างนี้ให้เห็นเลยไปยังไงไปยังไงเลยนะ ทุกหน้าเลยนะเที่ยวนี้กลับไปกรุณาทำให้จบเลย
ๆได้เลยค่ะ
อาทิตย์หน้าคุยจะมันกว่านี้เยอะ
อาจารย์ที่บอกว่าสุขภาพ
วิธีอ่าน
สุขภาพ
มัน
ตะกี้อาจารย์บอก
ระวัง
มัน
เพราะมันเบียดตำแหน่งเบียด
เบียดที่เกี่ยวกับสุขภาพ
เอาก็เหมือนที่พูดให้ฟังไง ผิวหนังเราเวลาโดนหนาวโดนร้อน
ไม่ใช่ ไม่ใช่เป็นทุกขัง
ไอ้ทุกขังทุกขังก็อีกทุกหนึ่งทุกขังนี่คือความเหนื่อยยาก
ทุกขังคือความเหนื่อยยาก เบียด
แต่ เบียด ก็ต้องให้ระวังสุขภาพ ลองโดนไฟจี้แล้วเป็นไง ลมพายุพังไหม กิ่งไม้หักโค่นไหม
อย่างนั้นถ้าเกิดมันจะแยกง่ายๆว่าถ้าเกิดว่า
ตำแหน่งมันนี่ในนั้นก็ถึงมีตำแหน่งให้ดูว่าตำแหน่งอะไร
นั่น ผมกำลังแยกแยะคำว่าเบียดกับคำว่าทุกขัง
มันต่างกัน
ทุกขังนี่มันเน้นไปที่อะไรวิธีการ
เน้นที่ความลำบาก
เน้นที่ความลำบาก
ความเหนื่อย
และอย่างอุบัติเหตุอยู่ที่เบียดหรือทุกขัง
ทุกตำแหน่ง
อุบัติเหตุเหรอคะ
ทุกตำแหน่งทายได้หมด มันอยู่ที่อุบัติเหตุจะเกิดเป็น1กับ3ส่วนมากจะเป็น1กับ3คือร้ายแรง
ไม่ว่าจะอยู่ในตำแหน่งของใครแล้วแต่มันคู่กันไป
มันมีดีมีเสียหมด ทุกตัว ถ้าเป็นบาปประเคราะห์ ให้ผล นะฟังดีนะให้ผลร้ายเนี่ยเขาเรียกว่า80แล้วมีผลดี20
อ๋อ
สุภเคราะห์ที่บอกว่าสวยๆเนี่ย
ต้องมีแต่
ก็ให้ความดี 80แต่เสียก็
80 20
20นี่และอยู่ที่ตำแหน่งด้วย ขึ้นต้นดีที่สุด เพราะผลไม้ได้กิน หัวเสาดีไหมดีความร่มมือร่มหลังได้ ร่มเย็นได้แต่
ครับ
อิ่มท้องเปล่าไม่รู้ เท่แต่กินไม่ได้นี่ไงส่วนหนึ่งความหมายนี่ก็ฟังมันก็ง่ายไงมามีเกียรติยศศักดิ์ศรีเท่ระเบิดแต่กินบ่ได้ มีกินสุขสบายใจไม่มี
ไม่มีร่มเงา
อะไรก็ได้ ร่มเงาคือไม่มีเกียรติยศ
ก็ร้อน
ไม่มีเกียรติยศ
ไม่มีเกียรติยศ
นะร่มเงามันมีส่วนมากมีของมันพอตัวมันอยู่แล้วแต่ว่าไม่มีเกียรติยศก็ได้ศักดิ์ศรี
อืม
นี่โดยความหมาย แต่ยังไงก็มีกิน อิ่มขนาดไหนก็ต้องดูดาวมันอีกนะแต่เพียงแต่อุปมาให้ฟัง แต่พอเจอตำแหน่ง อธิบดีเทียบเท่าอธิบดีเนี่ยก็คือติดดาน อันนี้ก็มีแต่โครงการความคิดความไม่แน่นอน
ได้
ดอกไม้มันจะผสมกลายเป็น ผลไม้เนี่ยเป็นเมล็ดเป็นผลไม้ขึ้นมาได้ไม่ใช่ง่ายดอกไม้มะม่วงออกมาเต็มต้น ติดลูกไม่กี่ลูกก็มี
อืมใช่
เห็นไหมนี่คือเห็นไหมมาถึงและเทียบเท่าอธิบดีเพราะนั้นตำแหน่งอธิบดีนี่โครงงานโครงการที่คิดไว้เยอะแยะแต่โครงงานที่จะทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จ ไม่แน่ ไม่มาก อย่างนี่เพราะนั้นโครงงานตัวนี้มันถึงบอกว่ามันก็เปลี่ยนเสมือนแล้วก็ต้องดิ้นรนต่อ สามก็ทำมันหนึ่ง หนึ่งขุมทรัพย์ก็เหมือนท้องนะเหมือนท้องมันก็หิวเดี๋ยวก็กินอิ่มเดี๋ยวก็หิวเดี๋ยวก็กินอิ่มหยุดไม่ได้มันก็คิดอยู่ไหน เป็นอย่างที่เกิดขึ้นแล้วมันถึงจะมากลายเป็นพังคะ ก็ทางตันเยอะ ที่จะสำเร็จ เห็นไหมก็เหมือน ดอกไม้ผสมแล้วติดดอกติดผลนิดเดียว
อืม
อุปมามะม่วงนึกง่ายเลยอ่ะโอ้โหปากปีเต็มไปหมดติดผลนิดเดียว
อ่าครับ รอบหนึ่งจบไป
นะ
แล้วทำไมของตะกี้ของเติ้ลเนี้ยจะมีต่ออันที่สอง
พอมีต่อ
เนี่ยเออตรงต่อเนี่ย
แต่ของหมวยเนี้ยทำไมต่อไม่ได้
เพราะไม่มี
ไม่ได้เพราะมันไม่เจอกับตำแหน่งของเราเลยว่าในแกนนี้มันไม่มี
แกน แกน
ก็คือถ้าเกิดในแกนไม่มีหกก็คือเป็นตัวตน
พอไม่มีหกแล้วเราก็ต้องบอกว่าแล้วเราจะแก้มันได้ยังไงสมมติมหาสิทธิโชคของหมวยอย่างเงี้ย
ต่อไม่ได้
อ๋อ